สวัสดีครับเพื่อนๆ พามาชมต้นโพกันหน่อยครับวันนี้ โพเมืองเหน่อ ใช่ไหมครับเกษมโพโพเมืองเหน่อนะ
ครับผม ครับ <laughs> อยู่สุพรรณก็เรื่องธรรมดาครับ
นี่อะไรครับสีฟ้าๆนึกว่าสายสิญจน์อ๋อ
อัน <laughs> อันนั้นมัดด้วยครับ
หอนนึกว่า
มัดลากไว้ครับ ว่ามันมันมันโดดี้ไปครับ
อ๋ออ๋ออ๋อเหมือนดัดเหมือนดัด
ครับครับ อันนี้จะใช้เชือกมันจะไม่ค่อยบาด ไม่ค่อยบาดเป็นรอยลวด ถ้าลวดมันก็จะเพิ่มแล้วมันจะบาด เชือกมันยังยัง มันจะแบนกว่านะครับ ไม่โกง
เดี๋ยวชมข้างล่างก่อนนะครับ
เอาง่ายๆครับเดี๋ยวก็นั้นก็ค่อยมาตัดออกก็มัดใหม่อีก On the rock
ใช่ใช่โพขี้นกไหมเนี่ย
ครับโพขี้นกหรือโพข้าว
โพขาว
ครับเขาเรียกโพข้าวโพแดงโพข้าวนี่โพข้าวครับโพขี้นก
อ๋อกี้พูดอะไรนะ on the rock
On the rock คุณอยู่บนเขา
อยู่บนหิน
คุณอยู่คุณ
บนบนหิน on the rock บนหิน
คุณ <laughs> อยู่บนเขาหิน
อย่างนี้เขาเรียกอันนั้นอะไร root over rock
Root over rock อ่า
รากเกาะหิน
อ่า ลาเกาะหิน
ใช
มันก็อยู่บนบนหินนะครับ
่
อยู่ข้างบนเลยเขาอยู่ข้างบน
โพนี่เสน่ห์เขาแรงนะครับ
ถ้าเก่าแก่ก็แรงครับถ้าใหม่ๆก็ยังไม่ค่อยไม่ค่อยช่วย พอเลี้ยงมาเก่าๆเลย มันจัดเสน่ห์มีเสน่ห์ของเขาเอง
ใช่ใช่
สุดยอดแห่งเสน่ห์
นี่มา ทำอะไรไหมครับตอนนี้ตอนนี้
ตอนนี้ก็
เหลือเหลืออะไรบ้างครับ
เลือกก็คือเปลี่ยนใส่กระถาง เปลี่ยนใส่กระถางแล้วก็ จัด จัดรูปทรงนะครับ จัดกิ่ง จัดการ จัดแขนง เลี้ยงแขนง มีไล่ขั้นตอนครับ ไปเรื่อยๆ
เลี้ยงมานานยังตอนนี้
เลี้ยงมานานยังนานครับนาน <laughs> เกินสามสิบ
โอ้โห
สามสิบกว่าครับ จะสี่สิบเอาต้นนี้ครับ
แสดงเอาเลี้ยงแต่สมัยเด็กๆกันทีนี้นะตอนนี้ อยู่กับเรามาตั้งแต่เล็กๆเนี่ย
มีมีที่อยู่กับที่อยู่มาตั้งแต่ผมเล็กๆก็ยังมีไม่ได้ยังไม่ได้เอามาโชว์ ไม่ได้เอาขึ้นมาโชว์ มันเป็นของส่วนตัวนะครับผมมันก็ให้ใครดู
อืม
ไม้ผมเยอะกว่าที่ที่คิดครับ
เดี๋ยวขอ ขอมุม
เลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆก็เลย <laughs> ต้นไม้มันก็เลยเยอะครับ
ตอนนี้สวดทรงเขาได้
ก็ คดคดงองอดีครับชอบอยู่ผมชอบอยู่นี่ครับ คดคดหน่อยหน่อย
ดูแลไงครับต้นโพ
ต้นโพก็ เอาพูดถึงเรื่องอาหารเนาะอาหารก่อนนะ
น้ำคงไม่ค่อยชอบเท่าไหร่มั้งหรือไงเขาเขาอยู่ได้ใช่ไหมที่เกาะตามกำแพง
น้ำ ถ้า มันอยู่มันอยู่ที่ว่าเราเราใช้อะไรเลี้ยง
อ๋อ
ครับถ้าบางคนคนคนสมัยนี้เขาใช้ ปุ้ยมะพร้าวกับมะพร้าวสับ ใบไอใบก้ามปูพวกนี้เป็นเป็นรากครับจริงๆผมใช้หญ้าป้องครับ ใช้หญ้าป้องเลี้ยงครับไม่ได้ใช้ดินครับใช้หญ้าป้องนี่ครับ
อ๋อ
เนี่ยหญ้าป้องเลยครับหญ้าป้องแม่น้ำนะครับ
อ๋อมันเก็บความชุ่ม เก็บความ
จะเลี้ยงโพได้สนุกสุด ใช้หญ้าป้องสับ สับทำทำดิน หญ้าป้องล้วนๆเลยครับไม่ต้องใช้อย่างอื่นเลยครับ ให้มันติด
เยะป้องนี่เขาเอาไปทำอาหารสัตว์กันนะ ที่เห็นเห็นนะ
ครับหญ้ามันก็มีมันมีหญ้าข้นหญ้าป้องหญ้าป้องนี่จะเป็นพืชอยู่ชายแม่น้ำครับชายน้ำ
อันนี้รอเก็บแผลใช่ไหมครับ
ครับก็ มัน ตอนแรกมัน มัน ยอดมันจะตรงสูงขึ้นไปตรงๆตอนนี้ผมเปลี่ยนใจ
อ๋อ
ครับเปลี่ยนใจมาเอากิ่ง กิ่งนี้มาทำเป็นยอดขึ้นมาใหม่ผมเปลี่ยนใจผม
ไหนตรงไหนนะครับ
เบื่อขึ้นมาก็พัดหรือตัดทิ้งเลยครับ เอากิ่งเนี้ยเนี่ยจริงๆคือกิ่งครับผมมาทำเป็นยอดขึ้นใหม่
แล้วยอดเดิมล่ะ
ยอดเดิมผมตัดทิ้งครับมันตรงไป
อ๋อ อ๋ออ๋อโค้งงอขึ้นมาอีก
ครับ คน
ก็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 ดูก็ก็ดูสวยดี
คนคง ครับครับเปลี่ยนสไตล์การเล่นครับไม่ค่อย มันเบื่อเบื่อเบื่อก็เลยทำใหม่ครับ ก็เลยยังเป็นแพร่อยู่ จริงๆมันจบไปแล้วเต็มฟอร์มไปแล้วครับเขามันมันครับ
นะอืมบอนไซก็อย่างนี้แหละ
ครับครับเปลี่ยนแปลงไปเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆก็
ใช่เลี้ยงไปนานๆโหอยู่กันมานานอย่าง
ครับ เอาเอาเอาให้เราถูกใจไว้ครับ
อยู่กันมานานขนาดนี้ก็ เปลี่ยนทรงไปเรื่อย
ครับครับ ถ้า
ก็ก็ก็ทรงคล้ายๆเดิมมาแหละแต่อาจจะมีอ่อนช้อยขึ้นนะ
ครับต้นต้นนี้มันก็ สามสิบกว่าปี
อืม
สามสิบกว่าเพราะว่าตอนนั้น ลูกยังไม่เกิดลูกชายคนโตยังไม่เกิด ตอนนี้ลูกชายคนโตจะสามสิบแล้วนี่
หินสวยซะด้วย
ก้อนหินก็เป็นหินลาวา
นะดูจากสี
ครับแต่ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นตะกอนเป็นลาวาเลยครับ เป็นแมกมานะครับลาวาแมกมา คือหินเนี้ยมันจะได้มาจากทาง แถบทางอูทองทางนู้น อยู่ข้างๆทางตามไร่ตามอะไรที่เขาดันขึ้นมาจากในไร่แล้วก็ก็ทิ้งไว้นะครับ
อ๋ออ๋อทางนู้นเขาสัมปทานเยอะ
เพราะว่า ตามไร่ดีกว่าครับ ตามไร่ๆเพราะว่าเขาจะไถ ไถแล้วหินเขาจะเก็บออกเพราะว่าเขาทำการเกษตรแต่ถ้ามีหินเยอะเนี่ยเขาจะไถเพาะปลูกไว้ยากแต่เขาก็ทิ้ง ชาวไร่เขาบอกว่าเอาไปเลย ผมก็เอามา ก็ต้องคัดดูก้อนที่มันมี มีสรีระให้เราเกาะได้นะจริงๆมันอยู่แง่นี้ แต่ก็ทำให้มันเอ็นไปนู่นเกาะแง่นี้ไว้
อืมก็ต้องใช้เวลานะค่อยๆไปทีละหน่อยละหน่อย
ครับไม้เกาะหินถ้าใช้เวลามีเวลาให้จะดีจะดีกว่า ดีกว่า ไม้อื่น ทำแต่มันใช้เวลานาน
หัวกระถางนี้ไม่ก็ รัศมีก็เมตรนะเมตรคูณเมตรได้
ครับครับเมตรกว้างเมตรได้
เกือบเกือบเนี่ยอืมได้
อีต้นนี้ก็เหมือนเดิมครับก็คือว่ายกได้ก็ยกไหวก็เอาไป <laughs> แต่ต้องยกคนเดียวนะ
เดี๋ยวไปฟิตเดี๋ยวไปฟิตไปฟิตก่อน
<laughs>
ไปฟิตก่อน สวยนะตอนเนี้ย
ผม ผมพูดเล่นจริงๆไม่ได้
อ่า
ซีเรียสอะไรเอาไว้ดูเล่นกัน
อ่าก็คุยกันสนุกสนุกพาชม
ครับครับครับ ไม่ได้ไม่ได้
งานศิลปะก็ชมกันไป
ครับ ไม่ได้ค่ายนะครับถ้าซื้อผมไม่ค่าย
ขายเธอะเผื่อมีคนสนใจ
มีสนใจเดี๋ยวผมเกาะให้ใหม่เลยครับ
โอ
เอาไม่กี่บาทเอาไปเอาไม่แพงครับก้อนหินเยอะ
้ สวยสวยสวย
ครับต้องต้องลองไม้ไม้พวกนี้มันต้องลองเลี้ยงเองครับลองเลี้ยงลองทำเอง แล้วเราจะรู้ว่า เขาจะเป็นอาจารย์เราไปเอง
ใช่เป็นอาจารย์มาในตัวอย่างข้างบนนี่
ครับเป็นอาจารย์ไม่ในตัว
ข้างบนนี่เหลืออะไรบ้างครับที่จะทำพุ่มก็เหลือเหลือเหลือ เหลือเหลือตัด
ข้างบนก็ ตัดแต่งไปเรื่อยครับยังยังไม่เสร็จอะไรครับผมยังไม่ได้คัดอะไรเลย
รอยสักนิดใช่ไหม
ครับครับ จริงๆก็ มันไม่เข้าลวดอยู่แล้วเพราะไม่เข้าลวดก็จะ ตัดดักดักเอาครับ คือไม่ได้เน้นว่ามันจะต้องจบ เราไม่งั้นไม้จบแล้วมันก็อยู่เท่านั้นไม่ต้องไปจบมันแล้วก็ ทำมันไปเรื่อยครับเบื่อตัด มันไม่ได้เอาไปโชว์ใครอยู่แล้ว
เป็นเป็น อยู่ในก็ชมของเราเนี่ยเพลินๆสวย
ครับครับครับเอาไปดูเล่นๆเช้าๆเย็นๆพวกมาดูอะไรก็มาดูว่าน้ำแห้งมันก็ลดน้ำ แต่เห็นมันยาวมันเกะกะรกก็เอากรรไกรมา ตัด
ๆอนาคตสวยตอนนี้
ครับก็ ไม่ ไม่เท่าไหร่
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 สวยสวยสวย เพราะว่าพวกโพพวกไทรนี่มันเป็นไม้ที่ว่า
มัน
มันมันเป็นธรรมชาติของมันอ่ะ
ครับน่าเล่นน่าเล่นสนุกดี
อืม เสน่ห์ก็อยู่ที่ราก
ครับเสน่ห์เสน่ห์เขาก็เป็นธรรมชาติของเขาเลย ไม่ไม่ต้องไปค้ำเคร่งมันมาก
ใช่
จะเอาอย่างนั้นอย่างนี้ เล่นสนุกดีกว่ามันกว่า แล้วก็ไม่ได้สนใจอะไรเท่าไหร่แล้วครับเดี๋ยวนี้ก็เอาความสุขเราเป็นหลักแล้ว ไม่ต้องไปดิ้นรนไขว่คว้าอะไรเลยนี่ มีหมดแล้วทุกอย่างใช่
ดูใกล้ๆใหญ่มากครับตัวนี้ อลังการ
ครับ ก็ ยกไม่ไหวเลยครับ
อืมใช่
ยกไม่ไหวแน่ไม้ต้นนี้ยกไม่ไหว
ครับเพื่อนๆสนใจก็มาเที่ยวชมกันนะครับมาดูต้นจริงกัน ดูกันเพลินๆครับสวัสดีครับ
ครับ